เดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าในที่นี้มีใครที่เต้นเก่งบ้าง ไหนขอดูมือหน่อยครับเต้นเก่งว่าแล้วว่าต้องไม่มีเพราะฉะนั้นพี่อ้นจะให้พี่ๆทีมงานได้ช่วยกันคัดเลือกขอเป็นน้องคนนี้ได้ไหมครับ โอ้ผมไม่ชอบเต้นผมเกลียดการเต้นคนไหนชอบเต้นบ้างครับ มีคนญี่ปุ่นด้วยเหรอครับโอ้พระเจ้าใช้เป็นภาษาใบ้ได้ไหมครับสวัสดีเด็กๆทุกคนน้องๆน่ารัก มากมากนี่ครับ Sing a song follow me อยากมี someone someone โอเค one two three เอาเป็นคนไทยก็ไม่บอกเห็นไหมครับเป็นคนไทยก็ไม่บอกพี่ป๊อสวัสดีครับ มาครับยืนสิครับ พี่ป๊อจะเต้นเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้เต้นแล้วก็เพื่อนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวช่วยกันทายนะครับ เต้นไม่เป็นต้องขอเรียนให้ทราบนะครับประกาศตรงนี้เลยว่าพี่ป๊อเป็นคนที่ขี้อายมากเต้นไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันบิวให้พี่ป๊อเต้นดีกว่าพร้อมไหมครับ ก็ได้ นะ ถ้าเต้นไม่ได้ไม่ต้องเอาตังค่าตัวดีเต้นได้ <laughs> โอเคเต้นอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับพี่ป๊อเชิญเลยเพลงมาครับโย่โย่ โอ้ยดูตัวอย่างครับ example for dancing อ๋อโย่โย่ นี่ นะครับ นี่เด็กๆรู้ไหมครับท่าอะไร <laughs> ที่ขนาดเต้นไม่เป็นนะแต่ว่าสเต็ปขานี่โอ้โหพี่ว่าเต้นไม่ได้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเต้นท่าอะไรครับน้องๆครับ แปรงฟันถูกไหมครับ ถูกเพราะฉะนั้นตบมือให้กับพี่ป๊อปอนะฮะ เริ่มเข้าใจหรือยังครับ ยังงงอยู่โอเค get ไหมครับ Do you get ไหมครับ get โอเค get <laughs> อันนี้เข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดเพลงมาทุกคนเต้นนะครับ If you open the music you have to dancing together โอเคนะครับอ่ะทุกคนเต้นพอเพลงมานะครับพร้อมแล้วเพลงมา เต้นเลยครับเต้นเลยเต้นเลย <laughs> เต้นตามความคิดจินตนาการนะครับ Dancing follow your idea นะครับโอเค <laughs> อ๋อ โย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  รู้ไหมครับเขาเต้นท่าอะไร เพื่อนๆช่วยตอบ ท่าอะไรครับ ท่าขี่ม้าใช่ไหมครับ เป็นท่าอะไรครับ ท่าสูบลงตรงไปกับพี่ต้นด้วยครับ
ใครเห็นว่าเป็นรูปอะไรได้อีกครับ
พี่ป๊อลองต่อสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ พี่ปอเริ่มงงจินตนาการของตัวเองแล้ว จะตอบอย่างไรดีนะเพราะที่ซ้อมมาเขียนแค่ตรงนี้นะพี่ปอต่อครับโอ้โห โอ้โห อะไรครับตอนนี้รูปเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับพี่ปอ เห็นไหมครับจากกลมๆแล้วมีแหลมๆจากรูปนกตอนนี้เปลี่ยนแล้วใครตอบได้เอามือเกาหัว
เกาหัวไว้ก่อน
คนนี้ไปแล้วเกาไปแล้วคนนี้เกาคุณแม่จะต่อแล้วครับเอาคุณแม่เกาแทนลูกอ่ะคุณลูกตอบแทนคุณแม่ครับคือรูปอะไรครับ
นั่งที่
ดวงอาทิตย์ครับ
ถูกครั
ถูกต้องอีกแล้ว
บ
รางวัลมาเลยครับนี่ โอ้ นี่คือพี่ป๊อกล้าสาบานว่าเป็นการวาดรูปใช่ไหมครับกล้าสาบานใช่ไหมครับเป็นการวาดรูปรูปนี้พี่ป๊อสื่อถึงอะไรใครตอบได้เอามือตบหัวหนึ่งที ไม่ตบมือตบตรงนั้นเลยอ่ะคิดว่าเป็นรูปอะไรครับ รูปอะไรนะ รูปปลาครับพี่ป๊อครับ
ว่าถูกครับ
ถูกต้องครับโอ้โห
แต่ว่าสามารถเป็นรูปอื่นได้อีก
จริงๆผมอยากจะบอกน้องๆว่าจินตนาการน้องๆนี่เห็นทายกันมาก็ถูกหมด
ใช่
แสดงว่าจริงๆแล้วจินตนาการเป็นสิ่งที่
ไม่มีขอบเขตเลย
ถูกต้องหมดเลยไม่มีสิ่งผิดเพราะฉะนั้นน้องสามารถคิดได้เยอะเช่นกับรูปนี้โยนมองเป็นรูป infinity ได้ไหมครับ
ได้ครับมีน้องบางคนมองเป็นแว่น
นี่ แว่นก็ได้
อ่า
มีใครมองเป็นอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็
น้องคนนี้ออกแนวเลดนิดนึงคุณแม่ต้องใช้วิจารณญาณด้วยในการดูน้องๆด้วยเขาบอกว่าเป็นกระอกนะครับ รอเรือกระดกได้แบบว่าได้ใจมากเป็นกระอก มีใครคิดอย่างอื่นอีกไหมครับคุณแม่ปวดใจเลยคุณแม่บอกเป็นอะไรครับน้องพล
ที่ผมบอก ทางตรง ส่วน ที่ คล้ายหางปลา
อ๋อเป็นการวิเคราะห์ถึงระดับใหญ่ถึงประเทศเลยทีเดียวนะ วิเคราะห์แล้วได้เป็นหางปลาใช่ไหมครับและสรุปมันคืออะไรครับน้องพลครับ
ปลาละ
เป็นปลาได้ไหมครับ
ปลาก็ถูกครับโอ้
ถูกน้องพลเก่งมากนะครับ สุดยอดเดี๋ยวรับรางวัลให้กับพี่ๆได้เลยนะครับ
มันได้หลากหลายนะจะเป็นโบก็ได้บางคนก็เห็นเป็นโบ
ครับพี่ปอเล่นวาดภาพแบบนี้แสดงว่าพี่ปอจะเข้าสู่ช่วงหนึ่งที่น้องๆรอคอยแน่ๆเลย
ใช่ครับ ช่วงสำคัญมากๆ
เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเขามีรางวัลใหญ่รออยู่ด้วยนะครับสำหรับ My Dreams นั่นเองนะครับฝันของฉันจะเป็นการทำอะไรครับพี่ปอครับ
ก็เดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะครับวาดรูปนะครับตามจินตนาการแต่ว่าอยู่ในหัวข้อสิ่งประดิษฐ์ในอนาคตที่สามารถเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้นั่นเอง
ครับแล้วก็ในหัวข้อของเราปีนี้มีชื่อว่าพลังฝันสู่สิ่งประดิษฐ์ในอนาคตนั่นเองน้องๆถ้าพร้อมแล้วยกมือกันก่อนเลยนะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแจกกระดาษนะครับที่สำคัญพี่ปอคนอื่นที่สงสัยแล้วก็อยากจะ ส่งภาพวาดหลาย ๆ ภาพได้ไหมครับ
สามารถเต็มที่เลยครับ สามารถเขียนได้หลาย ๆ ภาพ ถ้าเกิดกระดาษไม่พอมาขอเราได้เลยไปเขียนต่อที่บ้านนะครับ หรือว่าถ้าไม่พอจริง ๆ สามารถซีร็อกซ์ได้ หรือใช้กระดาษ A4 ธรรมดาก็ได้ในการเขียนนะครับ
ครับที่สำคัญที่สุดใครที่เสร็จวันนี้ ทีมงานมีของที่ระลึกมอบให้ด้วย ที่สำคัญผลงานไหนถูกใจพี่อ้นนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่อ้นให้รางวัลใหญ่พิเศษเลย
โอ้โห
ควักเงินส่วนตัวจ่ายซื้อให้น้องๆเลย